สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางค้อนของราชาที่ถูกเนรเทศนะจี้นี้นะ อ่าจี้นี้นะครับผมหมดไป แปดพัน นะ <laughs> ผมได้ของฟรี A บวกมาสองชิ้นแต่ว่าก็ยังโดนไป แปดพัน นะเกมโคตรใจร้ายกับผมเลยเราไปดูความสามารถของจี้นี้กันนะเมื่อก่อสร้างนะก็จะมีโอกาสนะครับสี่สิบเปอร์สุ่มไปยังพื้นที่ว่างนะครับเมื่อสุ่มไปแล้วแล้วเราก่อสร้างมันก็จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คให้เราทันทีนะถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะครับส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ warp นะครับ warp เกินสองครั้งในหนึ่ง turn ก็จะมีโอกาสนะครับแปดสิบเปอร์ส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างนะใช้ได้สองครั้งนะครับผม อ่าผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานลากอนนะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของตำนานลากอนคร่าวๆนะครับอ่าเมื่อก่อสร้างก็จะมีอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คถ้าไม่แสดงผลก็จะบวกเพิ่มทีละสิบห้าเปอร์เนาะเมื่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาสนะครับเจ็ดสิบห้าเปอร์อัญเชิญมังกรนะอ่าปีศาจมังกรเนี่ย ถ้ามันเดินไปตกตรงพื้นที่ว่างมันก็จะสร้างแลนด์มาร์คให้เราถ้าเดินไปตกตรงแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามก็จะทาสีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมาให้เราสอง turn นะครับอ่าเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามที่มีเมืองคูณก็จะมีโอกาสนะครับเจ็ดสิบห้าเปอร์ขโมยเมืองคูณของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ส่วนความสามารถที่สองนะอ่าเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาสนะครับสี่สิบห้าเปอร์ทอยเต๋าต่อเนาะเมื่อทอยลูกเต๋าก็จะมีโอกาสนะครับเจ็ดสิบห้าเปอร์ชาร์จพลังงานเมื่อชาร์จเต็มอ่าสามขั้นนะจบ turn นะครับเราก็จะสามารถไปที่ไหนก็ได้นะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะอ่าค้อนของราชาที่ถูกเนรเทศ รองเท้า drop super dimension หมวกอาร์คชิลและก็โดนพิทักษ์ victory นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ค้อนของราชาที่ถูกเนรเทศเนี่ยมันจะน่าใช้กับลากอนไหม มา เจอกับเจวันเลยนะครับ ได้ทอยคนที่สองนะ เอาแล้วเอาแล้วมี buff ด้วยนะเจวอนนะครับ ตำนานไหมเนี่ยตำนานนะครับตำนานไม่มี costume นะ ว้าวใส่นะครับใส่ป้ายพื้นที่ต้องห้ามมาด้วยนะซื้อต่อลำบากนะครับโอ้โหใส่ขอนเนเทศมาเหมือนกันนะเอาแล้วเอาแล้ว ว้าวใส่ปืนหมัดแมวเหมียวมาด้วยได้ทั้งล้มทั้งวิกนะเจวอน ยังไงเนี่ย อ่า เรา <laughs> จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะปั๊บเอาไม่ชาร์จเหรอเจวอนไม่ชาร์จเลยนะเออ เดี๋ยวเราอ่ะไปแถวนะครับฟับ อ่าเดี๋ยวเราก็ก่อสร้างฟับอ่าแปนไม่ติดนะครับแปนไม่ติดนะอ่า แปนไม่ติดอืม ฟับชาร์จไปกี่บั้งเนี่ยสองบั้งแล้วนะ ปั๊บไม่ teleport เลยทุกคนโอ้โห ขอนที่ไม่ teleport นะอืมถอยวืดอีก ชาร์จเต็มสามบั้งนะไปไหนก็ได้นะยึดพื้นที่ยึดพื้นที่เออ ยึดเลยไหมยึดเลยไหม ขอยึดหน่อยเพื่อน อืมไปไหนก็ได้นะจบ turn นะครับอ่า มาตรงนี้แล้วกันปั๊บ น่าจะติดหรือมั้งแปนน่ะ อ่า เก็บยกเว้นร้อยเปอร์ ยังไง ฟับอ่า teleport แล้วนะครับ teleport แล้วถ้าเรา teleport มามันจะสร้าง landmark ให้เราเนาะ ฟับอ่าไปหัวมุมหรือไปพื้นที่พิเศษนะเดี๋ยวเราอ่า ไปกันดีกว่าฟับอ่าไปกันไปกันคือเราเอาการทาสีมาไง อ่ามังกรเราอยู่ตรงนู้นนะ อ่า เบิร์นแล้วนะครับ ชาร์จไหมไม่ชาร์จนะมังกรเดินนะครับมังกรเดินแต่ <laughs> แต่ไม่ขโมยเมืองธรรมดาเออ แต่มันไม่ขโมยเมืองธรรมดาชาร์จนะครับชาร์จ อืมยังไงเนี่ย มังกรเดินไปเรื่อยนะ เออยิงลูกไฟนะครับยิงลูกไฟ ลูกไฟแสงจันทร์อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำยังไงเราจะไปตัดเมืองเขาได้นะ burn ได้ไหม burn ไม่ได้นะครับชาร์จไปทีนึง เรานะชาร์จไม่ใช่เจวันชาร์จนะอ่า teleport นะครับ teleport เออ ปั๊บมังกรอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราอ่า เดี๋ยวเราไปวางเมืองคู่กันดีกว่า ไปวางเมืองคู่ไว้ไปวางเมืองคู่ไว้ ปั๊บอ่ามังกรมามาอยู่ตรงนี้แล้ว เจวอนนะครับอ่า อ่าอ่าอ่าไปแถวนะครับ ยังไงยังไง เฮ้ยกันวิกอ่ากันวิกขังนะครับกันวิกขังเดี๋ยวเราจะจบยังไงวะเนี่ยเออ เราจะจบยังไงดีนะเบิร์นสิบสองได้ไหมเนี่ย เบิร์นสิบสองก่อนเดี๋ยวไปตัดเมืองครับ อืมปั๊บอืมสร้างขุมกันนะครับสร้างขุมกันเอ่อ ตรงไหนที่ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> เมืองที่เป็นแสงจันทร์ก็นะเดี๋ยวไปตัดก่อนปั๊บชาร์จนะครับชาร์จ อ่า ยกเว้นร้อยเปอร์ ยกเว้นร้อยเปอร์เราไม่เปลี่ยนไงอ่ามับ ซื้อต่อนะซื้อต่อปั๊บ teleport ไหมเนี่ยไปมุมหรือไปที่พิเศษนะมังกรอยู่ตรงไหน มังกรอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราตัดเมืองครับปั๊บมังกรอยู่ตรงนี้มังกรอยู่ตรงนี้ ปั๊บ เออ ถ้าเกิดถอยต่อนะเรามีโอกาสจบไว้เนี่ย เออ ปั๊บอ่า ถอยต่อไหมเนี่ยถอยต่อได้ลูกฮึบโอ้โหไม่ถอยต่อมังกรมันอยู่ตรงนี้แล้ว อืม เบิร์นสิบสองไปมังกรเดินแล้วนะมังกรเดิน ยกเว้นร้อยเปอร์นะครับยกเว้นร้อยเปอร์ เราจะจบยังไง <laughs> ยังคิดไม่ออกเลยจะจบยังไงอ้ายังไงชาร์จนะครับชาร์จ ปั๊บอ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่กันทาสีนะโอ้เรียบร้อยเลยนะแพ้อ่าเจวอนไปนะครับ มา เจอกับ อีโวมาตี้นะ ได้ถอยก่อนนะครับ ได้ถอยก่อน อีโวมาตี้ อู้ยังเอาเลย ใส่เป็นเรือวับกับ <laughs> อ่า ก้อนเขียนแบบเรือโจรสลัดมาด้วย โอ้โห ยังเอาเลยนะ เฮ้ย มันไม่ทับกันเหรอ โอ้ย ไม่ทับกันเฉยเลยทุกคน เออ มา ก่อสร้าง ยังไง มับ teleport แล้วนะครับ teleport แล้ว รอบนี้มาไวนะ ปั๊บ มังกรออกมาไหม มังกรออกมานะครับ ถอยหนึ่งครั้ง <laughs> ได้สอง landmark ว้าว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 อ่า เบิร์นไปก่อน คิดอะไรไม่ออกเบิร์นไปก่อน ชาร์จไว้ชาร์จไปหนึ่งครั้งนะ เออ ปั๊บ ไปของมุมหรือไปที่พิเศษ เออ ปั๊บ เคลื่อนที่ไปแถว ยังไง ฟับ อ่า teleport นะ โอ้โห teleport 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 ฟับ เดี๋ยวเราจะทอย อ่าเก้า คือเขาไม่มีจี้โจมตีอะไรเราก็เล่นสบายนะ ชาร์จไม่ได้ชาร์จนะครับ ชาร์จไปสอง สองบัง เก็บ เว้นร้อยเปอร์ ยังไง ฮึบ อ้าว teleport นะครับ teleport teleport ปั๊บมันก็จะ อ่า เมื่อเราไปถึงเราก่อสร้างมันจะสร้าง landmark ให้เรานะ ฟับ อ่า มังกรออกมานะครับ <laughs> เดินแล้ว เดินแล้วมังกร มังกร ยิ่งทอยอ่ะ มังกรยิ่งเดินอ่ะ อืม เดินมาครับ เดินแล้ว เออ ยังไง อ่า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 กลับเมืองนะครับ กลับเมือง ถอยต่อนะครับ ถอยต่อ ถอยห้าไปทีนึง เดิน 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 อ่า ถอยแปดได้คือจบเลยเนี่ย แปดได้ไหม ออกหกรองเท้าเหาะเลยลูก อ้าวชาร์จเต็มสามบังนะ ไปนะครับ อ้าวรองเท้าเหาะก่อนนะ จบเลยนะครับ จบเลย ว่าเก่งเลยนะ แต่คนไม่มีทางสู้เนี่ย มา เจอกับ เจวันนะครับผม ว้าได้เล่นคนที่สองนะ โอ้ย เจวันใส่แท็กซี่มาด้วยทุกคน ว้าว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 มีบัฟด้วยนะ เจวันเข้ามากับแท็กซี่ โอ้โห บินด่วนเท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า หลังจากเที่ยวรอบโลกก็จะมีโอกาสนะครับ หกสิบบวกสอง ไอ้ยะ หกสิบบวกสอง ถอยต่อด้วยนะ <laughs> หมวก หมวกเทพ อันเนี้ย เทพเจ้าลาเนี่ย ไอ้ยะ บอกเลยถอยไม่หยุดอ่ะ ยังไง แผ่นสีมาไหม เออ ดวงจันทร์มานะ อืม ไปแถวนะครับ ไปแถว ยังไง คือถ้าเกิดเนี่ยอย่างเงี้ยแผ่นสีติดทั้งสองอ่า ทั้งสองแถบอะคือทั้งลายอะเออถ้ามันติดทั้งลายเนี่ยมันเบิ้ลชาร์จชาร์จลงเกาะโอ้โห <laughs> เรียบร้อยเลยเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวไม่เนรเทศนะ แปดสิบเปอร์ไม่เนรเทศ เยี่ยมไปเลย ซื้อต่อก็ลำบากด้วย เบิ้ลแล้วชาร์จนะครับชาร์จ อยู่ที่เขาอ่ะถ้าถ้าแท็กซี่ออกอ่ะ <laughs> เรามีโอกาสแพ้เลยเนี่ย ยังไงอย่าถอยต่อด้วยเพื่อนใจเย็น อย่าเพิ่งถอยต่ออ้าวกันวิกออกนะครับกันวิกออกแหมตกใจนะเนี่ย <laughs> ลืมไปเราใส่กันวิกมาเอ้ย ขึ้นย้ายไปแถวไหนเมืองแห่งดวงจันทร์อยู่ตรงนี้นะเมืองแห่งดวงจันทร์ฟับตัดเมืองแห่งดวงจันทร์ก่อน เออ ดีนะผมเอากันวิกมาไม่งั้นเธอเอ้ยยังไงสร้างสามไปเลยไหม ก็ teleport ไปแล้วเออ ฟับมาเดี๋ยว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 เจอมังกรเรา เบิร์ดไว้ลูกชาร์จ ชาร์จชาร์จมึงชาร์จหนึ่งบังเลยโถ่ชาร์จหนึ่งบังนะ ฟับเอา teleport นะครับ teleport ฟับอ่าไปมุมหรือไปที่พิเศษนะเดี๋ยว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 เราไปวาง อ่า เดี๋ยวนะเราไปวางไปวางเมืองคู่ไว้ก่อนฟับเคลื่อนที่ไปแถวนะที่จริงไปตัดเมืองก็ดีนะ เออยังไง teleport ไม่ไม่ teleport นะเดี๋ยวเราจะทอยอ่า ทอยเจ็ดเจ็ดเก้าได้หมดเออตัดเมืองไหม เออ เก็บ ตัดเมืองก่อนดีกว่า อ่าขึ้นที่ไปแถวตัดเมืองเลยปั๊บ ซื้อต่อซื้อต่อฟับอ้าวยังไงสร้างแลนด์มาร์คยังไง teleport ไปแล้วนะโอ้โห เจวันเจวันมับไปหัวมุมหรือไปที่พิเศษเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่า เรามาตรงนี้ ปั๊บถ้าเกิดถอยต่อนะทุกคน <laughs> เป็นเรื่องเลยเนี่ย ขึ้นที่ไปแถวนะ ถ้าถอยต่อเนี่ยจบเลยเนี่ย ยังไงมับ เสียดายไม่ถอยต่อนะ เอา เจวอน เจวอนเนี่ยเหลือนะครับเหลือพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ <laughs> โอ้ยากอยู่นะ ยากอยู่ยากอยู่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจ่ายเถอะจ่ายเถอะเอ้ย เอาไงเอาไง อัดเบิ้ลสองไปก่อนเบิ้ลสองกับหลังนะครับเบิ้ลสองกับหลังมังกรเราเดินแล้วนะเออ ตกนะครับเอฟเฟกต์ดวงจันทร์ติดมายังไง มังกรเดินเอ้ยเดินไปเพื่อนเอออย่างนั้นแหละโอ้ย มีการทาสีเฉยเลยแปดสิบเปอร์เยี่ยมไปเลยแหม อ่ะ คิดนะครับคิดอ้าวกันวิกขังนั่นเราทอยเก้าก็จบแล้วเนี่ยเออเจ็ดเก้านะได้หมดเลย เช็ดแค่ <laughs> โอ้ลากอนเราตบเจวอนนะ อันนี้นะนี่นะนี่นะ มา เจอกับ อีโวอนุบิสนะครับโอ้ <laughs> การ์ดนี้อ่า การ์ดนี้นะครับมีอ่ามีโดนก๊อปปี้เนาะว้าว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  เราน่าจะสร้างลำบากอยู่นะเออเพราะว่าเราสร้าง landmark โดนก๊อปปี้เขาจะสร้างขั้นอ่ะโอ้ทอยสิบสิบสองไม่ได้ ปั๊บอ้าว teleport ไปแล้วนะครับ teleport ไปแล้ว ปั๊บไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวเรา อ่าเบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้นะครับชาร์จไหมเนี่ย ชาร์จสองบ้างไปแล้วทุกคน ปั๊บไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเออไม่มีอะไร <coughs> เดี๋ยวนะ ออกหาชาร์จไม่ชาร์จลูกชาร์จไม่ชาร์จเฉยเลยเออยังไงเนี่ย ปั๊บ ไอ้ไม่ถอยต่อนะอืม ไม่ถอยต่อไม่ teleport ไม่ไปพื้นที่ของมุมหรือไปพื้นที่พิเศษนะอ่ะโดนสาบเลยอ้าวมังกรเดินนะครับมังกรเดิน โอ้โหเสียดายถอยสามไม่ได้โดดเลยนะครับโดดเลย ใจร้ายอ่ะ <laughs> เปิดเทศกาลใส่เราเลยนะ เออยังไง เดี๋ยวนะไก่เปิดแดงเลยเหรอ ตัดการ์ดไหมเนี่ยอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดโอ้ตัดการ์ดเลยนะครับตัดการ์ดเลย เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเด้งอ่ะโอ้ไก่สิเปิดเด้ง อืม เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เขาเอาอะไรมาเมื่อกี้ อ๋อทุบทำลายเมืองอ๋อทุบทำลายเมืองครับทุบทำลายเมืองเดี๋ยวเรา <coughs> ไปก่อนเบิร์นไว้ลูกเบิร์นไว้เออเบิร์นไว้ชาร์จ ชาร์จดิโธ่ไม่ชาร์จอ่ะเคลื่อนที่ไปแถวตังก็ไม่มี ตังก็ไม่มี เบิ้ลนะครับเบิ้ลชาร์จเออชาร์จละสามบังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจบวิกเลย เก็บ เออ คอยดูถ้าเกิด ปันติดนะบอกเลยไอ้ teleport สวยงามด้วยโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วมับไปทีนึงเออเดี๋ยวนะสี่ลูกสี่ไม่เอากันวิกมาเหรอ ไม่เอากันวิกมาก็โดนเราสิ เรายอมกู้ไปตั้งสามร้อยเวมแล้ววิ่งมับไปทีนึงเออ เป็นไงทุกคน <laughs> ขอน teleport นะขอนก็ดีนะมันก็ดีมันก็ดีแหละ ถ้าใคร มีเจวอนก็เอาไปเล่นกับเจวอนนะคือตำนานลากอนมันก็ มีปัญหานะครับมีปัญหาเมื่อเมืองตันใช่ไหมถ้าเมืองตันปั๊บเนี่ย มันก็จะเล่นยากเพราะว่ามันไม่ได้ใส่จี้โจมตีมาเลยถ้าเกิดใส่บัตรชงบัตรเชิญมีดงมาดูดมามันก็อาจจะช่วยพลิกเกมได้นะอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย